นี่นะครับคือระดับน้ำนะครับที่มาเมื่อคืนนะครับ ตอนนี้ตรงที่ท่าทรายเนี่ยก็น้ำท่วมเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็คือบนถนนที่เรากลัวขาดกลัวหักนะครับ ตอนนี้ได้ร้าวแล้วนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ถนน ร้าวแล้วครับ มีรอยร้าว มีรอยร้าวตรงกลางเลยครับ ตรงกลางถนนเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ไปขนหญ้า อยู่ที่ท่าทรายมาแต่เช้าเลยนะครับ ผม ไปเอาอ้อยนะครับ ที่อยู่ท่าทรายครับ ตอนนี้ทางก็ได้ ได้ล้าวนะครับ ผมทางทางเข้าล้าวแล้วครับ ก็คำหมื่นนะครับ ผมคำหมื่นที่มาเมื่อคืน มาเมื่อคืนก็อยู่ข้างทางก่อนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นใต้สะพานนะครับ ผมบริเวณใต้สะพานนะครับ เป็นบริเวณที่อยู่ใต้สะพานนะครับ ก็น้องบัวตองนะครับผม น้องก็มีอาการเหมือนจะตกใจครับผม ไม่นิ่งครับไม่นิ่งเลย ไม่นิ่งเหมือนตอนที่อยู่ท่าทรายนะครับ ดูครับ เดินไปเดินมานะครับ มันจะตกใจครับ เพราะว่าเป็นช้าง ที่กลัวรถกลัวรถกลัวอะไรด้วยนะครับผม นี่ก็เป็นหลักพังพี่ดาวนะครับผม หลังจากที่ย้ายมาจากน้ำเมื่อคืนนะครับ ก็มาอยู่กลางบ้านเลยนะครับ มาอยู่ตรง ตรงนี้นะครับ อยู่ไปชั่วคราวก่อนนะครับ มีหลายๆเชือกนะครับ ผมที่ ยังไม่ได้ไปถ่ายให้ดูก็คือว่าเขาอยู่ ห่าง จากหมู่บ้านนะครับ ผม อย่างเช่นภูผาโบวี่แม็กกี้ก็อยู่ ห่างจากหมู่บ้านนะครับ ก็ประมาณห้าร้อยเมตรนะครับ ช้าง ส่วนมากก็จะตั้งแต่มาเมื่อคืนนะครับผม ด้านหลังก็จะเป็นสีนวลนะครับ ตอนย้ายมาเมื่อคืนแล้วก็ไม่มีอะไร แล้วก็ไม่มี ที่ครับก็จะเป็นแบบนี้ครับ ที่ที่มีแต่ว่าไม่มีร่มนะครับ ส่วนสีนวลจะอยู่จะอยู่หลังบ้านนะครับ ก็อยู่แบบ แออัดนะครับ ผมอย่างอยู่ นี่ครับ ก็อยู่แบบแออัดนะครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่ครับ พังสีนวลนะครับ ก็ พออยู่ได้ครับ ตอนนี้ต่างคนต่าง เอาตัวรอดก่อนครับ คือเอาตัวรอดส่วนตัวก่อนนะครับ พี่ดาวก็ยังดีพอจะมีร่มตรงนี้นะครับพอจะมีร่มตรงนี้ มาบ้างนะครับ พี่ดาวสวัสดีค่ะเร็ว จ้าสวยๆสวัสดีสวย thank you หน่อย thank you สวยๆ จ้าสวยๆเร็ว thank you สวย ครับ สวัสดีนะครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ ตอนนี้ ท่าทรายของเราก็ได้ แตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ได้ย้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กำลังขนหญ้าขนอาหารกลับมานะครับผม
ของเศษเขามุมมองแป๊บเดียวเลยว่ะ